จัดการไป มาเด้อมาแซ่บนำไอ วันนี้แต่งตัวสวยจะไปงานวันเกิดน้องสาว นี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า วันนี้ไอพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำนัวของ KPP เองนะคะทุกคนจ้า อันนี้สองห่อคือเยอะมากนะคะ ไอก็เติมหมากเผ็ด ต้มนานไปหน่อย ไอต้มนาน เส้นนานโพด โอ้ย เบิ่งนี่ น่ากินไหมทุกคน โอ้ย กันหลายโพดดอก บ่วิดมือดอกจ้ะ สวาสาวสกลหั้นได้ ได้บ่บัดนี้ น้ำอยู่ใต้นี่หมดนี่ กองอะเยาะอยู่พุ้น แรกๆ ไอสิบอกกับเจ้าของว่าจะใช้มือนะ แต่เบิ่งทรงแล้วก็ กะปูหาเอง จัดการไป มาเด้อมาแซ่บนำไอ วันนี้แต่งตัวสวยจะไปงานวันเกิดน้องสาว กะปูแนะนำให้กินสุกนะคะ มีปิงหลาย หมากบวบ กรอบ โต๊ะหมุน ปิงน้อยๆ นี่เต็มฝามันอยู่นะ บวบแซ่บ ใส่กำไลแขนมันนี่ แต่งตัวเต็มยศ ใส่ทงใส่ทองเด้อ สิว่าอีกแล้วเนาะว่าขายพระขายหมากกะบกจนได้ไถทองออกมา เพราะว่าละคนมักเว้าใส่อ้าย ให้เบิ่งเด้อ สิมีอยู่คนหนึ่ง ใส่ทองจนได้ ขายกระบอกจนได้ไถ่ทอง ไอซิบอกว่าทองพวกนี้น่ะ ไอไม่เคยไปจำนำเลยนะคะทุกคน ถ้าไอบ่ออกงานไอก็บ่ใส่จ้ะ แต่ว่าสร้อยคอเนี่ยไอใส่ประจำ แต่ที่มันหายไปน่ะ ช่วงหนึ่งไอไปเปลี่ยนจี้ เป็นจี้ประจำวันเกิด มันกับปลอมสิว่าไปเนาะ คำ ไอแพ้ เป็นตุ่มขึ้นตามนมเลย เป็นตุ่มขึ้นแบบหลายเลย ไอก็เลยทอด นะคะ ไม่เคยจามพี่น้องจ๋าชีวิตยังไม่ได้ตกอับปานนั้น เมียสงสัยเมียใหม่พ่อใหญ่ คือต่อ อันหน่อยก็บ่มียาย กินอย่างกับสำลัก แต่ก่อนบ่เป็น เดี๋ยวนี้สำลักง่ายง่าย ยายเจ้าคือกินอย่างเป็นตาแซ่บแท้ ไอ้กินแซ่บจ้ะ ขนาดบ่สำบายเลยทุกคน ไอ้บ่สำบายเลยดิ ยังบ่เศร้าเลยดิ บ่ได้ปวดหัว แต่ว่ายังมีขี้มูกย้อย บวบ ลกเข้าไป กินหมดเลย อีปู เข้าไปเลย พี่น้องไปอยากซื้อกระปูกับอาอีกระเบ้อบ่ได้ขายเลยจ้ะ ย่ามันไปหอดพูดแล้วมันตาย แต่ว่าหอยเนี่ย ไม่ตายแน่นอนนะคะทุกคน อยู่ได้เป็นเดือน2 เดือนเป็นหอยนี่นะ เป็นหอยไม่มีฝา ราศี ราศี ต่อไป คุณแม่มาแล้ว อร่อย แล้วก็อิ่ม เผ็ด เผ็ดเติบ มีคนทักบอกว่าพี่ไอกินเส้นอย่างนี้น่ารักจังเลยไอมักเห็นแบบนี้นะ เพราะว่าอย่างว่าติ มันสิบดิดคาง
ไปรับสินค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อมาแต่โคกค่ะ
มาแล้ววะมาแต่ขุดแล้ววะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
หอยเลื่อยทั้งหอยปัวพ่อ
โอเคได้ตอนคุณแม่ไปรับซื้อสินค้าจาก
รับมาแต่โคกไก่
โอเคเดี๋ยวไปดู คุณแม่ไปรับหอยมา ดักเอาข้างทาง ว่าให้เขาไปส่งตลาด เผ็ด เผ็ดแล้วบัดนี้มาเผ็ดนี่เผ็ดอีกเดียว สองห่อกับบ่หมดบัดนี้ เผ็ดนี่เผ็ดอีกเดียว เผ็ดแล้ว พวกบวบ มันเผ็ดรอบนี้เผ็ดอีหลี หมักบวบหวานหวาน เผ็ดแล้วล่ะ กินบ่หมด บ่สมอยาก พี่น้องเคยกินบ่ หมักบวบนึ่ง เป็นแบบนี้ เผ็ด มันอ่อน กินได้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ้ะ เผ็ดแล้ว กินส้มก่อนนะ ที่ว่าเพื่อนอยากให้ฟัง เมื่อวานเนี่ยไปสระผมมาเนาะ อยู่ร้านของพี่ลิน ด้วยความที่อายเนี่ยผมร่วงแฮงเนาะ ผมร่วงตลอด เจบอกเลยผมร่วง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 แล้วเมื่อวานเนี่ยไปสระผม พี่ลินแล้วตกใจ เอ้ยลินแล้วตกใจแล้วบอกว่า เธอว่าซั่น นาง บ่แม่นระยะ 3 เลยบ่ ลาวว่า คือมาร่วงคักแน่แท้ ลาวว่า แล้วลาวสระสามรอบ พี่น้องคิดเบิ่งเอา ร่วงแบบขาดเลย ลาวบอกว่า จักหน่อยได้เป็นแม่ชีแล้ววะ โปกแล้วได้แล้ววะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย